ตอนนี้เวลา หกนาฬิกาเก้านาที วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยากจะบันทึกความฝันที่ฝันเมื่อคืน อันนี้ก็คือเพิ่งตื่นแล้วก็คือตื่นตอนตีห้าห้าสิบห้า เอ่อ ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ทุกวันตีห้าห้าสิบห้านะคะ แล้วก็ทบทวนตื่นขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ได้ตื่นแบบลืมตาทำอะไร ทบทวนความฝันของตัวเองอยู่ เสร็จแล้วตอนแรกก็นึกว่าเป็นฝันธรรมดา แต่ว่าทบทวนไปทบทวนมาแล้วมันเหมือนจะมีสาระสำคัญนะคะ นั่นก็คือในฝันเนี่ย ฝันว่า เอ่อ ตัวเองได้ถือเป็นเป็นขวดยา ขวดยาเป็นขวดเหมือนเซรามิก เคยดูหนังจีนไหมคะ ที่เขาพกขวดยาแล้วเป็นเซรามิก แล้วก็มีฝาจุกปิดข้างบน อ่า เราก็ฝันว่าเราถืออันนั้นน่ะ แล้วก็ดม ถือดม เป็นไปถือออกกำลังกาย อ่า ออกกำลังกาย ก็ดมไปดมมา แต่ไม่ได้เปิดฝานะ เหมือนถือแล้วก็ดมมาอย่างเงี้ย แล้วตลอดข้างทางเนี่ย เหมือนจะเห็นเป็นต้นชงโค ต้นชงโค แต่ว่ามันยังต้นไม่ใหญ่ คล้ายๆชงโค อารมณ์เหมือนชงโค คือใบเหมือนชงโค ดอกสีชมพู แต่เหมือนกับกิ่งของเขาอะ จะเป็นกิ่งที่ ที่ยื่นออกมา เพื่อนๆทุกคนเคยเห็น เอ่อ ต้นที่มันอยู่ข้างทางไหม ที่เป็นกิ่งยาวๆ แล้วเป็นดอกสีเหลือง คล้ายๆแต่ไม่ใช่ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ในฝันก็คือว่าเดินผ่านตรงไหนเนี่ย ต้นเนี้ยก็จะพุ่งออกมา แบบผลิใบ ผลิใบบานออกมา ผลิดอกพุ่งออกมา อ่า ในฝันนะ พอเดินผ่านตรงไหนก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วดมไปดมมาถือไปถือมา มีความรู้สึกว่าฝาเนี่ยมันดันปุดปุด อันที่จริงตอนแรกเรา เรา เรารู้สึกว่าอะไรมันดันอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นฝาขวดยาอันนี้ เราก็เห็นแต่ต้นไม้ข้างๆมันพุ่งออกปุดออกปุดออก สักพักหนึ่งเราก็เลยรู้สึกแล้วว่า อ๋อ ที่มันปุดเนี่ย ที่มันจะมันดันเนี่ยก็คือ เอ่อ เป็นฝาขวดยาอันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลยวางลง แล้วปรากฏว่ามันระเบิดออกมา พอระเบิดออกมามันเป็นก๊าซ มันเป็นก๊าซพุ่งแล้วก็มีเป็นผงของพืชที่ป่นป่นบดแล้วเหมือนหมักเอาไว้ เหมือนป่นป่นแล้วหมักเอาไว้สีเขียวนะคะ แล้วเกิดก๊าซ คือหมักไว้นานจนเกิดก๊าซ ก็พุ่งพวยพุ่งขึ้นสูงเหมือนพลุเลยสูง ปุ้ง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  ขวดเล็กแค่นี้นะ ขวดเล็กแค่นี้ผอมๆแค่เนี้ย แต่พุ่งไม่หมด พุ่ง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  เราก็เลยหลบ นะ เราก็เลยหลบ ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เห็นแฟนวิ่งมาเหมือนกัน ออกกำลังกายเหมือนกัน แต่เขาแซงเราไปแล้วเขาก็หายไป ส่วนตัวเราเราวิ่งไปหลบ แล้วเขาก็บอกว่าประมาณว่าก่อนเขาจะไปเขาหันมาบอกว่า เหมือนเราปล่อยให้หมักจนเป็นก๊าซจนเป็นของเสีย แล้วมันก็ปุดปุดออกมานะคะ แล้วก็เอาไปวางเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันก็มีคน มันเป็นลานจอดรถ ก็มีคนขับรถมา แล้วเขาก็ตกใจว่าอันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร ตอนแรกเราก็หลบอยู่ เราไปหลบอยู่จำได้ว่าตรงนั้นน่ะเป็นหน้าบ้านของครูของเราเอง ครูของเราเป็นผู้หญิง หน้าบ้านครูแล้วมีน้ำพุอยู่หน้าบ้าน เราก็ไปหลบอยู่ตรงน้ำพุ เสร็จปุ๊บ คนเขาก็ตกกระจายกันว่ามันเป็นอันตราย ก็มีคนน่ะ ผู้ชายตัวใหญ่ๆ สองสามคน พยายามจะเอาก้อนหินน่ะปาขวดยาอันเนี้ย แต่ปาไม่โดนนะคะ มีผู้ชายคนนึงตัวใหญ่ถอดเสื้อตัวใหญ่มากเลย ถือก้อนหินแบบใหญ่หนักๆใหญ่ๆเลยอะ เดินมากำลังจะทุ่มใส่ขวดยา ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็หงายหลังลงไปเลย เหมือนโดนผลักหงายหลังลงไปเลย ไม่สามารถทำลายขวดยานี้ได้ เราก็เลยวิ่งออกไปบอก พี่คะพี่ของหนูเองของหนูเอง ไม่อันตรายค่ะ ไม่อันตราย อะไรอย่างเงี้ย อย่าอย่าทำของหนูเอง แล้วสุดท้ายเราก็เก็บมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็บอกเขาว่าในนี้ไม่มีอะไรค่ะพี่แค่